ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ Mommy Tee News นะคะมาแล้วนะคะมาอัปเดตข่าวดีๆให้กับทุกท่านฟังเป็นประจำเหมือนทุกวันเลยนะคะ คลิปนี้นะคะมาแจ้งข่าวให้กับชาวม.33เรารักกันในการเยียวยาเราชนะนะคะ มาแจ้งดังนี้นะคะสำหรับกลุ่มยืนยันตัวตนนะคะว่ากลุ่มที่ยืนยันตัวตนวันไหนจะได้เงินใช้ก่อนคนอื่นนะคะ จะเป็นใครจะเป็นช่วงไหนเดี๋ยวเรามาติดตามข่าวกันเลยนะคะ มาตรการม.33เรารักกันนะคะมาตรการที่รัฐดำเนินการเพื่อช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา 33 ในระบบประกันสังคมโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ค่ะวันที่ 9 มีนาคม 64 ครม.มีมติปรับปรุงรายละเอียดใหม่นะคะ โดยเฉพาะการขยายเวลายืนยันตัวตนใหม่จนถึง 31 พฤษภาคม 64 เลยนะคะ จากเดิมที่กำหนดไว้ช่วงวันที่ 15-21 มีนาคม 64 เท่านั้น ทั้งนี้ค่ะการขยายเวลายืนยันใหม่นี้นะคะ รัฐจึงได้แบ่งช่วงเวลาการยืนยันตัวตนเป็น 3 ครั้ง ซึ่งจะส่งผลต่อการรับวงเงินเยียวยา 4,000 บาทด้วยนะคะ โดย 4,000 บาทนี้นะคะจะมีการจ่ายเป็นรายสัปดาห์ทุกๆวันจันทร์สัปดาห์ละ 1,000 บาทด้วย โดยมีระยะเวลาจ่ายเงินเยียวยาผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังดังนี้นะคะกลุ่มที่ 1 ค่ะ กดใช้งานและยืนยันตัวตนในช่วงวันที่ 15-21 มีนาคม 64 นะคะ จะได้เงินสัปดาห์ละ 1,000 บาททุกวันจันทร์ต่อเนื่องกัน 4 สัปดาห์ โดยครั้งแรกนะคะจะได้วันที่ 22 มีนาคมค่ะ และต่อไปก็คือจะมี 29 มีนาคม 5 เมษายน และสุดท้าย 12 เมษายนนะคะ ส่วนกลุ่มที่ 2 ค่ะ กดใช้งานและยืนยันตัวตนในช่วงวันที่ 22 มีนาคมถึง 11 เมษายนนะคะ จะรับเงินครั้งแรกวันที่ 22 มีนาคม สัปดาห์ละ 1,000 บาททุกวันจันทร์ต่อเนื่องจนครบ 4,000 บาทเลยนะคะ กลุ่มที่ 3 ค่ะ กลุ่มที่ยืนยันตัวตนนะคะ ในวันที่ 12 เมษายนถึง 31 พฤษภาคม 64 จะรับเงินสะสมในวันที่กดใช้งานครั้งเดียวไปเลย คือกลุ่มนี้จะได้รับทบไปเลย 4,000 บาทนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ การขอทบทวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ ก็จะสามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้ทางเว็บไซต์ www.m33raorakkan.com นะคะ ระหว่างวันที่ 15-18 มีนาคม 64 จากนั้นนะคะ ธนาคารกรุงไทยจะทำการตรวจสอบข้อมูล รวมทั้งประมวลผลคัดกรอง และแจ้งยืนยันการได้รับสิทธิ์ระหว่างวันที่ 29 มีนาคมถึง 4 เมษายน 64 นะคะ จากนั้นค่ะผู้ที่ได้รับสิทธิ์ต้องไปกดใช้งานและยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังระหว่างวันที่ 5-11 เมษายน 64 รับโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังได้สัปดาห์ละ 1,000 บาททุกวันจันทร์ต่อเนื่องกัน 4 สัปดาห์นะคะครั้งแรกก็คือวันที่ 22 ครั้งต่อไป 29 มีนานะคะครั้งที่ 3 5 เมษาและท้ายสุด 12 เมษายน 64 นะคะ นี่ก็คืออัปเดตกันนะคะสำหรับกลุ่มม.33 นะคะสรุปแล้วนะคะกลุ่มที่ได้เงินก่อนใครเลยนะคะก็จะมีอยู่ 2 กลุ่มค่ะกลุ่ม 1 กลุ่ม 2 ที่ยืนยันตัวตนตั้งแต่ 15 นะคะมีนาคมไปจนถึง 11 เมษายนเงินจะเข้าครั้งแรกพร้อมกันก็คือ 22 มีนาคมนะคะแต่กลุ่มที่ 3 ค่ะเขาจะได้เงินนะคะหลังจากที่เขากดยืนยันตัวตนและกดใช้งานวันแรกเพราะว่าเขาลงทะเบียนช้าที่สุดแล้วเขาก็จะได้เงินไปเลย 4,000 บาทก้อนเดียวครั้งเดียวไปเลยนะคะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ